อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับ จาก Ford ไซดาบี้เจริญนครครับคุณลูกค้า มาครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมนะครับ วันนี้ผมพามาเจอกับ RAPTOR Diesel นะครับ สองจุดศูนย์ Bi Turbo อีก หนึ่ง คันนะครับ กับโชว์รูมเรานะครับ ยังเหลืออีก หนึ่ง คันนะครับ ที่เป็นตัว Euro โฟร์ นะครับ ตัวนี้ยังไม่ต้องเติม AdBlue ด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมแล้วก็รับฟังแคมเปญพิเศษที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ด้วยนะครับ มาครับคุณลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมพามาเดินดูนะครับ เจ้าสีดำ Black Edition นะครับสำหรับเจ้ารุ่น Raptor สองจุดศูนย์ Bi Turbo Diesel สิบ เอ ที คันนี้กันนะครับ ว่าราคาค่าตัวแล้วก็แคมเปญนะครับที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไรเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็ว้าวขนาดไหน ไปรับฟังรับชมกันครับไปเลย มาครับคุณลูกค้าก่อนจะไปรับฟังราคาค่าตัวนะครับ แล้วก็เดินดูนะครับสเปคสีดำนะครับ Black Edition ที่มาจากโรงงานสำหรับเจ้ารุ่น Raptor สองจุดศูนย์ Bi Turbo Diesel คันนี้นะครับ มารับฟังราคาแล้วก็โปรโมชั่นที่ผมจัดให้กันก่อนนะครับผมราคาค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับกำลังแรงม้าที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับจับคู่มากับเกียร์ e-shifter เกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีดด้วยครับ ซึ่งข้อดีของเกียร์ e-shifter ก็อย่างที่เคยเรียนแจ้งทุกคลิปครับว่าจะมีช่วยระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติติดตั้งเข้าไปในระบบเกียร์ชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ออปชันต่างๆ จัดเต็มครับสำหรับเจ้ารุ่น Raptor Diesel สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับโปรโมชั่นรับฟังให้ดีเลยครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบในรุ่น Raptor สองจุดศูนย์ Diesel นะครับคันนี้ยังเป็น Euro โฟร์ ด้วยนะครับยังไม่ใช่ Euro ไฟว์ AdBlue ก็ยังไม่ต้องเติมนะครับค่าใช้จ่ายในอนาคตก็ไม่ต้องเสียนะครับคุณลูกค้าโปรโมชั่นครับที่ผมจัดให้เลยนะครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษไปเลยครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะครับผมจัดให้กันแบบนี้เลยนะครับท่านใดต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับเรียนเชิญเลยครับสำหรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีสำหรับท่านใดที่ตัดสดครับส่วนลดจัดเต็มกันเลยครับสำหรับรถใหม่คันนี้เลยนะครับ warranty ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับเน้นย้ำนะครับว่าเป็นรถใหม่นะครับ warranty ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับส่วนลดจัดเต็มไปเลยครับที่ ห้าหมื่น บาทนะครับท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะครับ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ จัดโปรโมชั่นแบบนี้ได้เพียงคันนี้คันเดียวครับคุณลูกค้าคันอื่นถ้าเป็นตัว Euro ไฟว์ไปแล้วนะครับแคมเปญพิเศษไม่ได้แบบนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นรถที่อยู่ในโชว์รูมเราที่เรามีอยู่ในสต็อก warranty ยังคงครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลโอเคครับเดี๋ยวผมพามาเดินไล่ดูรอบคันกันเลยนะครับว่าสีดำนะครับ ในรุ่น Raptor เนี่ย Black Edition ชุดนี้มีความสวยงามและน่าใช้ขนาดไหนไปครับเดี๋ยวไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านหน้าเจ้า Raptor สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับ Black Edition นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับคุณลูกค้าสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะครับอย่างที่เรียนแจ้งครับคันนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีบวกราคาค่าสีพิเศษเพิ่มเติมนะครับคันนี้เป็นสีปกตินะครับไม่มีบวกราคาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของด้านหน้าก็มากับโคมไฟ Matrix แอล อี ดี อยู่แล้วครับสำหรับรุ่นนี้นะครับให้ความพรีเมียมที่สุดในคลาสกระบะเวทใหญ่นะครับสำหรับรุ่น Ford ของเรานะครับก็กระจังหน้า FORD พร้อมกล้องด้านหน้าแล้วก็ตัวเตือนนะครับกันชนด้านหน้าที่ติดตั้งมาให้นะครับถึง หก จุดนะครับไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงใต้ป้ายทะเบียนนะครับผมก็จะมีเรดาร์ตรวจจับวัตถุนะครับกล้องด้านหน้านะครับสามร้อยหกสิบ องศา นะครับที่อยู่ในโหมดกล้องด้านหน้าด้วยนะครับคุณลูกค้าไฟ Matrix แอล อี ดี ปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมกับไฟ Daytime นะครับรูปแบบ C-Clamp เอกลักษณ์เฉพาะของ Raptor เลยนะครับอ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับล้อเองก็เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับรัดมาด้วยยาง บี เอฟ Goodrich อย่างที่ผมเคยรีวิวไปนะครับผมคิ้วซุ้มล้อเองนะครับชุดแต่ง Raptor ค่อนข้างสวยงามดุดันลงตัวอยู่แล้วนะครับของ Raptor เองนะครับที่ฝากระโปรงก็จะมีสกู๊ปที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับคุณลูกค้า ในส่วนของด้านข้างนะครับบันไดนะครับเป็นอลูมิเนียมเคลือบด้วยผิวกันลื่นนะครับพร้อมปั๊มตา คำว่า Raptor ด้วยนะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานสวยงามจริงๆครับคุณลูกค้า กระจกมองข้างนะครับสีดำปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมกล้องมองในมุมอับนะครับที่ติดตั้งมาให้และไฟส่องสว่างเวลาคุณลูกค้าเปิดประตูในยามค่ำคืนนะครับสามารถ จะมีไฟตรงนี้ส่องสว่างออกมาคุณลูกค้าจะเห็นพื้นนะครับช่วงที่เราก่อนที่เราจะขึ้นรถด้วยนะครับพร้อมกับกระจกมองข้างที่มี blind spot นะครับเตือนรถในมุมอับมาให้ด้วยอันนี้คือความพิเศษที่ Raptor มอบให้คุณลูกค้าเลยนะครับผม ลองไล่เดินดูเลยครับแล้วก็ อย่างที่เรียนแจ้งทุกคลิปครับว่า Raptor เองเนี่ยช่วงล่างจะเป็น Fox นะครับซึ่งในรุ่นดีเซลเองจะเป็น Fox แบบ Ethanol Bypass นะครับอ่าก็ set up มาจากโรงงานนะครับความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือไม่มีแหนบนะครับเป็นชุดโช้ค Fox ทั้งหมดหน้าหลังนะครับพร้อม coil spring นะครับแล้วก็ปีกนกของเขาเองก็เป็นปีกนกแบบอลูมิเนียมบนล่างนะครับด้านหน้านะครับให้ความแข็งแรงและความเบานะครับอันนี้คือความพิเศษในรุ่น Raptor เลยนะครับแล้วก็ชุดช่วงล่างหลังเองก็จะเป็นแบบ Wad Link ด้วยซึ่งชุดช่วงล่างนี้ก็จะอยู่ในรุ่นที่เป็น Everest ด้วยนะครับ Fox ไอตัว Raptor เองก็ให้มานะครับอ่า เห็นไหมครับสวยงามจริงๆครับสำหรับสีดำ Black Edition นะครับรุ่น Raptor Diesel สองจุดศูนย์ Bi Turbo ไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี พร้อมกับตัว Blind Spot นะครับที่ไฟท้ายด้วยนะครับคุณลูกค้า อ่าด้านหลังนะครับ โลโก้ Ford พร้อมกล้องมองหลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะครับอ่าฝาท้ายแบบ Easy Lift ผ่อนแรงนะครับคุณลูกค้าตัวนี้สองนิ้วปิดได้เลยครับเบาจริงๆเห็นไหมครับผมใช้สองนิ้วในการปิดเลยนะครับผ่อนแรงด้วยนะครับแม็ก liner ที่ให้มาจากโรงงานนะครับเป็น liner ของแท้ Ford นะครับเข้ารูปพร้อมกับชุดปลั๊ก power นะครับที่มีมาให้ไม่ว่าจะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับหรือไฟบ้านนะครับสองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับสามารถใช้งานได้แต่ว่าต้องระวังเรื่อง โหลดของเครื่องใช้ไฟฟ้านิดนึงนะครับจะต้อง max ไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์ อันนี้ก็ต้องระวังในการใช้นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวลองให้ดูช่วงล่าง ด้านหลังนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าจะเป็นโช้ค Fox พร้อมกับชุด Watt Link ที่เพลาหลังด้วยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด หก จุดครับหน้าหลังมีมาให้เลย สวยๆเฟี้ยวๆเลยครับสำหรับ Raptor สองจุดศูนย์ Bi Turbo Diesel นะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยครับสำหรับคันนี้ที่ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับหรือท่านใดตัดสดส่วนลดไปอีก ห้าหมื่น บาทเลยจัดให้เลยครับ warranty ครบนะครับห้าปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลครับคันนี้ warranty ครบๆเลย ลองดูภายในกันนิดนึงครับเดี๋ยวจะลืมกันนะครับในส่วนของ Raptor นะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับหนังเรียบสีดำตัดด้วยสีส้มนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Raptor เลยนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับหนังแบบหนังกลับหรือหนัง Alcantara นะครับที่มีมาให้เฉพาะรุ่น Raptor นะครับซึ่งทรงของเบาะ Raptor เนี่ยถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะนั่งสบายนะครับไม่อึดอัดนะครับห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับผมเคยลองนั่งให้ดูแล้วผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นั่งเข้าไปก็ยังเหลือพื้นที่ให้ขยับได้ครับไม่ได้อึดอัดเลยนะครับ ช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับปกติเลยแล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับทั้ง Type C นะครับแล้วก็ของ iPhone แล้วก็ ปลั๊กที่ใช้กับไฟบ้านนะครับขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ max กำลังที่ สี่ร้อย วัตต์นะครับคุณลูกค้า อ่าลองดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงครับ ด้านหน้าเองเนี่ยคำว่า Scuff Plate Performance ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยนะครับแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับพร้อมกับทรง ที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Raptor เลยจะออกเป็นแนวทรง bucket seat นะครับเป็นสไตล์ เบาะที่มาจากเครื่องบินนะครับเพราะว่าการดีไซน์ของรุ่น Raptor เนี่ยออกแบบมาจากเครื่องบินเลยนะครับพร้อมกับตัวหนังสือนะครับ Raptor ที่ติดมาให้ที่เบาะเป็นเอกลักษณ์เลยพวงมาลัยนะครับ เป็นหนังนะครับ texture ความสัมผัสค่อนข้างเรียบหรูพรีเมียมเลยนะครับพร้อมกับตัวหนังสือ Raptor ติดมาให้ด้วยแล้วก็นี่ครับ Paddle Shift จะมีเฉพาะในรุ่น Raptor นะครับทั้ง up และ down นะครับให้ความสนุกเร้าใจในการขับขี่ สุดยอดจริงๆครับ Push Start นะครับ Smart Keyless นะครับปุ่มปรับไฟนะครับอยากจะใช้แบบ auto หรือ manual แล้วแต่ทางคุณลูกค้าเลยอันนี้อยู่ที่ความประสงค์เลยครับแผงมือจับต่างๆนะครับใช้งานได้นะครับสวยงามจริงๆนะครับคอนโซลด้านในก็จะเป็นหนัง Alcantara นะครับ ตัดมาด้วยสีส้มดำนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะรุ่น Raptor เลยนะครับจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางขนาดใหญ่นะครับใหญ่สุดในรุ่นละ นะครับ sync กับ Apple CarPlay Android Auto ได้สบายเลยแอร์ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายแยกขวานะครับพัดลมปรับจุดเดียวนะครับอ่าแล้วก็ Wireless Charge นะครับมีมาให้ด้วยพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ในส่วนของด้านหน้านะครับและนี่เลยพระเอกของงานนะครับ Gear e-Shifter สิบ Speed นะครับมากับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัตินะครับพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ พวกปุ่ม Control Parking Assist ต่างๆนะครับแล้วก็ Drive Mode นะครับมีให้เลือกถึง สี่ โหมดเลยในการขับขี่ คุ้มจริงๆครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ Bi-Turbo เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้สีดำคันเดียวนะครับ warranty ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่นโลนะครับจัดไฟแนนซ์เงื่อนไขสุดพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับท่านใดตัดสดส่วนลดไปเลยครับ ห้าหมื่น บาท warranty ครบๆแบบนี้ หาได้ยากแล้วครับสำหรับ Raptor ที่ยังเป็นเครื่อง Euro โฟร์นะครับคุณลูกค้า เป็นไงกันบ้างครับคุณลูกค้ากับการพาเดินดูเจ้า Raptor สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Black Edition คันนี้นะครับ คันเดียวที่อยู่ในโชว์รูม Ford ไซดาบี้เจริญนครเรานะครับ เน้นย้ำอีกทีครับกับส่วนลดตัดสดที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ ท่านใดจัดไฟแนนซ์รับไปเลยครับ ดอกเบี้ยสุดพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ สนใจใจร้อนโทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซดาบี้เจริญนครนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์นะครับ แล้วก็ คิว อาร์ Code Line ไว้ให้ในช่องนะครับ ยังไงก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ หรือสนใจใน Ford รุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest หรือ Ranger เองสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลย ผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามช่อง Bruno Ford ของผมอย่างแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิว Raptor สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Diesel Euro โฟร์ คันสุดท้ายสีดำ Black Edition คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันครับว่าผมจะมี Next Gen Everest หรือ Ranger รุ่นไหนมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับทราบรับชมในโปรโมชั่น แล้วก็แคมเปญพิเศษต่างๆอีกสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ
Bartender.